เป็นอย่างนี้นะพี่
ต้องสวด
เอาเลย
น้ำเท่าไหร่
น้ำห้าแก้ว
น้ำห้าแก้ว เอาน้ำอะไรน้ำประปาแล้วน้ำ
น้ำประปาก็ได้นี่ไงถ้าหุงให้มันเป็นดิบเนาะถ้า
แล้วเอาน้ำสะอาดสะอาด
ถ้าถ้าข้าวสามน้ำก็สอง
น้ำมายัง
ถ้าข้าวสีน้ำก็สามมันก็จะไหลไปเงี้ยอ่าใช่ครับ มาก็หนึ่งเนาะหุงให้มันออกมาเป็นข้าวลุบๆเลยอ่ะ
ขาลุบลุบ
อืม
ช่วยแปลเป็นภาษาไทย
มันเข้ายังไงข้าวแข็ง
เขาดิ เขามัน
ต้องใช้น้ำสะอาด
ขาลุบลุบเม็ดมันแข็งไงพี่
เม็ดมัน
อ่าใช่ใช่ใช่
เออ
ข้างในยังขาวอยู่
ต้องใช้น้ำสะอาดของของแบมบู
นี
เอ่อเอ๊ะยังไงนะ
ของร้านสาว
ของร้านสาว
ค่าโฆษณาแล้วเนี่ย
เนี่ยเวลาตวงก็เอาเอาภาชนะอันเดียวกัน
ตวงข้าววันนี้ก็ตวงน้ำวันนี้
ใช่
ไม่ต้องสาวนะ
ไม่ต้องซาวไม่ต้องซาว
ที่สวยงามและสดใส
หุงยังไงก็ได้ให้มันออกมาดิบอะให้มันเป็นเม็ดไข่เม็ดมันนะ
อ๋อ
แต่ไม่เคยนะที่แบบว่าแช่น้ำแล้วก็เอาไปทำมันจะได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
สี่ เท่าไหร่
ข้าวเท่าไหร่
ห้า
เออนี่
ห้าหกสี่ละ
อ่าเอาห้า
ข้าวหกน้ำห้า
พอไหมแค่นี้พอไหม
อืม อืมพอเอาแค่นี้ ก็ห้าแก้วเหมือนกันนะหกแก้วเหมือนกันนะ แค่นี้ก็พอแล้ว
อืม
สิ่งดีๆเข้ามาฉันรับรู้ได้ด้วยความรู้สึก
มันจะออกดิบ
สัมผัส
ออกกรุบกรุบ
ๆจริงจริงๆที่เขาใส่นึ่งอ่ะเขาใส่ถุงนึ่งอ่ะข้างบนมันจะไม่สุก
คือทำไมไม่ให้ซุกเกินซุกเกินถ้าซุกเกินเชื่อมันไม่เดิน ถ้ามันแช่นะเชื่อมันเกินไม่เดินเออถ้าเกิดเดินมันอาจจะมีลาดำลาสื่อปกติก็ต้องไปขอเกษตรอำเภอของแต่ละอำเภอนะ แต่นี่ผมให้สกจเขาสื่อให้เลย
แค่หลับตาจะพบ
ไม่ใช่ไม่ใช่เราก็ต้อง
อ้าว
ซื้อให้ทันเขาเออ
ทำงานร่วม ทำงานร่วมกันเราก็ต้องมีความสุขร่วมกันนั่นแหละ
เออโดยวินัยมีเป็ดเยอะป่ะ
ได้ทุกอย่างนะ
เหรอ เจ้าดมเขาบอกว่าจะหาเป็ดไปเลี้ยง นี่เมื่อวานไม่รู้งูเหลือมหรืออะไรล่อไปตัว วันก่อนล่อไก่ไปน้าไปตัว
ไอตัวพ่อพันธุ์ที่คน
ลองทุกคนเลยอ่ะ
การได้เห็นก็เป็นสุขใจ ในบางครั้งที่ได้
เงิน
เยอะมันมีผลอะไรไหมพี่ ถ้าเยอะเกิน
มันค่อยเดินไงมันมันมีพื้นที่เล็กๆไง
ในบางครั้งที่
เดินไม่ค่อยดีไม่ค่อยเดิน เยอะๆนั่นแหละ
ลาขาวพวกเอาไปให้เป็ดให้ไก่
เออ ประมาณสองทัพพีครึ่งครับพี่เอาเลยเอาเอาเอาเออ พับถุงเอาปากถุงมันเข้าข้างใน เดี๋ยวมือล้วงเข้าไปในปากถุง เออ
อ่า
เอาเล็บนี้เดี๋ยวเราเอาเล็บ
อย่าเอามือเข้าถุง
ข้าวต้องสูงสุกประมาณ เอ้ยสุก หุงสุกประมาณไหนอะ
ลุบๆครับ
ลุบลุบ
น้องเล็กเออ
ลุกๆอ๋อ
อ๋อ <laughs>
อ๋อ
เข้าสามถ้วยน้ำ
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่ปุ๊กถามทีลุบลุบคืออะไร
น้ำ
สองถ้วยอะไรเงี้ยเออ
คะ
ลุก
แล้วมันมีวิธีอยู่
ลุบลุบ
ปกติหุงได้แต่แฉะ
ละเดี๋ยว ไม่ต้องอย่าไปเอามือล้วง
ๆอ๋อเหรอ ค่ะ
แค่เปิดให้มีนิดเดียวพอ เดี๋ยวจุลินทรีย์ในอากาศมันก็จะเข้าไปมันก็จะ
อันนี้ใช้ได้ไหมหรือเปลี่ยน
ได้เลยเอาลงไปเลยครับเผื่อจะได้วิ
โปรตีนสูง
ไม่น่าไก่มันชอบกันเลย มันกินแบบ
รักกันแล้ว
เอาละครับเจ้าของเริ่มแจกแล้วครับเจ้าของเริ่มแจกแล้วครับ
หันรถ หันหันผิดทางเปล่าพี่ หันผิดทางเปล่า ต้องหันกระบะเข้าฝั่งนี้
ใช่ใช่
แล้วอยู่ถ้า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  แปลง ก้อนหนึ่งมันจะได้ประมาณสิบสิบสิบ ขมิ้น ถอนเอาถอนเลย
อันนี้เป็นหลักฐาน พี่เอาเชื้อมาหว่านนะพี่ อ่า
เห็ ดเห็ด เอ่ออะไรนะ เห็ดแคงเห็ดแคงก็มี
เห็ดแคงยังไงไว้น่ะ
อืมเห็ดแคงเป็นเล็กๆเหมือนเห็ดมะม่วงอ่ะเนี่ยเนี่ยคล้ายๆอย่างนี้ กิโล
อ๋อที่มันเป็นฝอยๆใช่ไหม
อ่ากิโลสามร้อย
เอ๊ะวันนั้นแม่แม่เรียกว่าเห็ดอะไรวะ
กิโล
มันชอบขึ้นกับขอนมะม่วงอ่ะอร่อย
I wanna hold you, show you mine.